O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจ๋งสายเท่นะ ทุกคนน่าจะเห็นในคลิป EP 1 นะครับที่ผมทำรีวิวไฟกระพริบ 50 เมตรแบบ LED นะครับ วันนี้ผมติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตื่นตอนตี 4ครับทำเองคนเดียวนะครับ โดยที่คุณพ่อคุณแม่ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวสักแป๊บน่าจะรู้นะ อันนี้คือตอนที่ทำเสร็จแล้วนะ ไปดูกันเลย นี่ คน ดู นี่ครับสายยาวมากอันนี้เพิ่งเปิดนะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวไปเปิดกัน ดูครับ50 เมตรครับ นี่ครับดู เหลืออีกเยอะ ดู ที่ปักปุ่มโคตรใหญ่ มา เราจะมาเสียบกัน 3 3 2 1 โอ้โห พระเจ้าทุกคน โคตรใหญ่อะ ทุกคนครับใหญ่มากทุกคน โอ้โห โคตรใหญ่เลยทุกคนดู โอ้ยาวมาก ยาวมากเดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ย มาจุดนู่นเลยนะครับแล้วก็ไปมาเรื่อยๆเลยนะ มาเรื่อยๆนะมาจอดได้ตรงนี้ครับนี่ครับดูว่าทุกคนโอ้โห ใหญ่มากครับทุกคนครับ คุ้มค่ากับราคาตัวนี้จริงๆโหมดนี้สามารถปรับได้8ระดับนะไปดู นะครับปุ่มเปิดนะครับให้หมุนมานะครับ1 2 1เนี่ย โอ้โห โอ้โห นะครับ2ให้จับแบบแป๊บนึงแล้วก็ดับนี่3เนี่ยโอ้โห4จะเปลี่ยนโหมด5 6โหทุกคนดู โอ้โห7อ๋อนี่จะแบบช้า8โอเคเหมือนเดิม จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้า ใครอยากซื้อก็ผมได้ทิ้ง คลิปหรือลิงก์บางส่วนในลงในคลิป EP 1 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยผมทำรูปตัว M ทางเข้าหน้าบ้านนะครับเนี่ย นี่ ก็สำหรับคลิปนี้คงขอลาตัวไปก่อนนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมสั่งซื้อนะใกล้คริสต์มาสแล้วนะบ๊าย
All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!